ผมจะมาสอนเกี่ยวกับ Bearish hanging man นะครับ แต่ผมขอเรียกว่า hangman แล้วกัน มันดูฟังง่ายดี ก็ต้องบอกเลยครับ รูปแบบนี้อาจจะไม่ได้เกิดบ่อยครับ หรือว่านานๆเกิดที แต่ว่าเมื่อมันเกิด pattern นี้แล้วครับ มันมีโอกาสที่จะเทขายอย่างแรงครับ ซึ่งส่วนใหญ่ครับถ้าเกิดแล้วมีความแม่นยำสูงถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ และ pattern ในรูปแบบ hangman ที่ผมบอกว่ามันไม่ได้เกิดบ่อย เพราะว่ามันจะเกิดใน time frame ของวันนะครับ หรือจะเป็น time frame สัปดาห์ขึ้นไป เพราะว่าการที่จะเกิดได้มันต้องเกิดการสร้าง gap ขึ้นมาครับ และ gap ของราคาครับ มันจะไม่เกิดในวันปกติครับ มันจะเกิดต่อเมื่อวันที่ตลาดปิดและตลาดเปิดครับ ก็คือวันศุกร์ประมาณตีห้านะครับที่ตลาดปิด และจะมาเกิดวันจันทร์ตอนตลาดเปิดครับ วิธีจำง่ายๆครับสำหรับแท่ง hangman นะครับ ลักษณะมันจะเหมือนคนห้อยหัวครับ หรือคนแขวนคอครับง่ายๆเหมือนเกม hangman นะครับ เป็นเกมแขวนคอใช่ไหมครับ ลักษณะก็จะเหมือนกันครับ จุดแรกเลยครับ ควรจะเป็น uptrend มาก่อนครับ จุดที่หนึ่งนะครับ uptrend จุดที่สองครับ ต้องเกิดแท่งห้อยหัวครับอายกตัวอย่างสมมติแท่งนี้เป็นแท่งวันศุกร์นะครับ แท่งวันศุกร์ปิดเขียวอยู่ตรงนี้ครับ แต่ทำไมแท่งวันจันทร์ไม่เปิดที่ตรงนี้ขึ้นมา งงไหมครับ แล้วก็ขึ้นไปปิดด้านบนอย่างนี้ หรืออีกกรณีหนึ่งครับทำไมมันถึงปิดแดงได้ ดูดีๆนะครับ ในเมื่อแท่งเขียววันศุกร์อะครับ มันปิดตรงนี้ แต่แท่งวันจันทร์มันปิดสูงกว่าทำไมมันถึงเป็นสีแดง มือใหม่หลายคนฟังแล้วอาจจะงงครับ แต่ผมจะบอกให้ฟังว่าอันนี้แหละครับเขาเรียกว่า gap ของราคา gap ของราคาคือในเมื่อแท่งวันศุกร์ตัวนี้ครับ มันปิดแล้ววันจันทร์มันไม่ได้เปิดต่อจากตรงนี้ครับ มันไม่ได้เปิดขึ้นไปอย่างนี้นะครับ แต่ว่ามันมีการเปิดของราคาในทิศทางบวกครับ ก็คือมันเปิดตรงเส้นนี้ครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้คือเส้นที่ราคามันเปิดครับ เพราะงั้นในเมื่อมันเปิดตรงนี้ ถ้ามันจะปิดเขียวมันต้องปิดด้านบนนี้ครับ ปิดมากกว่าราคาเปิด แต่มันมาปิดต่ำครับ ก็คือตรงนี้ราคาปิด รูปแบบนี้แหละครับ เลยเป็นการปิดแดงครับ ผมถึงบอกว่า pattern ของ hangman นะครับ มันจะต้องมี gap ของราคา ซึ่งจะเกิดในเมื่อวันที่ตลาดเปิด และในเมื่อถ้า hangman เปิดเป็นหัวแดงนะครับ และปิดด้านบนนี้ อันนี้คือรูปแบบการเกิด pattern ที่สองนะครับ เพราะ pattern แรกต้องเป็น uptrend ขึ้นมาก่อน ส่วน pattern ที่สามครับ เราต้องรอแท่ง confirm ก็คือแท่งต่อไปครับ ของวันถัดไปนะครับ เพราะมันจะเกิดใน time frame วันขึ้นไปนะครับ สมมุติอันนี้มันเกิดใน time frame วันนะครับ แท่งต่อไปต้องจบวันก่อนครับ จะไม่ใช่ชั่วโมงนะครับ เพราะว่าในชั่วโมงมันจะไม่มี gap ของราคา ก็อันนี้เป็นส่วนที่สามก็คือต้องปิดต่ำลงครับ ปิดต่ำกว่าแท่ง hanging man ครับ จุดที่สี่ครับคือจะเป็นแท่งที่เราจะเข้าครับ และแน่นอนครับแท่งหนึ่งของวันมันวิ่งเยอะอยู่แล้วครับ ดูในรูปแท่งเทียนนี้อย่าไปเทียบกับชั่วโมงนะครับ เพราะชั่วโมงมันอาจจะไม่เยอะ แต่แท่งวันวิ่งไม่ต่ำกว่าพันจุดนะครับ ทีนี้ก่อนจะไปดูกราฟจริงผมจะพูดลักษณะของแท่ง hangman ให้ดูก่อนนะครับ ก็คือลักษณะมันจะคล้ายๆ hammer ครับ แต่ hammer จะอยู่ด้านล่างนี้แทนครับ และเป็นขาลงมาก่อนอย่างนี้ ก่อนจะกลับตัวขึ้นไปด้านบนแบบนี้ครับ มันจะตรงกันข้ามกัน hammer ไม่ต้องใช้ gap ของราคานะครับ แต่ hanging man จำเป็นต้องใช้ gap ของราคาครับ เพราะว่าถ้ามันไม่มี gap ของราคา มันจะไม่มีทางเกิดรูปแบบแท่งแดงอยู่บนแท่งเขียวครับ หรือว่าแท่งแขวนคอนะครับ อันนี้เลยจำเป็นนะครับที่จะต้องมี gap ของราคาขึ้นมาและปิดในรูปแบบนี้เท่านั้น ก็เอาง่ายๆครับ hanging man จะปิดหัวแบบนี้ครับ เป็นหัวคล้ายๆค้อนเหมือน hammer แหละ แล้วก็ต้องมีปลายหางที่ยาวครับ สุดท้ายก่อนจะเข้าเทรดต้องมีแท่ง confirm มาก่อนครับ คือต้องปิดต่ำลงครับ เดี๋ยวเราไปดูในกราฟจริงกันครับ ซึ่งตัวอย่างมันไม่ได้มีเยอะนะครับ ถ้าย้อนไปมันจะไปไกลมากๆเลย ผมเลยไม่อยากย้อนนะ ผมเลยหาตัวอย่างล่าสุดที่ใกล้ที่สุดมาให้ดูครับ เพราะอย่างที่ผมบอกครับว่าการที่จะเกิดได้มันต้องเกิดวันที่เปิดตลาดเท่านั้นก็คือวันจันทร์นะครับ ก็จะมี gap ของราคา แบบอย่างเงี้ยครับ เห็นไหมครับ ในรูปแบบนี้ รูปแบบนี้เขาเรียกว่าการเกิด gap ของราคานะครับ หรือว่าช่องว่างของราคา จะเห็นได้เลยนะครับ ว่ากราฟมันไม่ได้ต่อกันเหมือนอย่างนี้นะครับ มันมีช่องว่างของราคา การที่จะเกิด hanging man ได้ครับจำเป็นที่จะต้องมี gap แบบนี้ขึ้นมานะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับ จุดแรกเลยนะครับ มันเป็น uptrend มาก่อน ตรงโซนนี้นะครับ นี่อันนี้คือจุดที่หนึ่งนะครับ เป็น uptrend มาก่อน จุดที่สองที่ทำให้เกิด hanging man ครับ ก็คือช่วงวันนี้ของที่มันเปิดตลาดครับ มันมี gap ของราคาขึ้นมาครับ ให้ทุกคนจำง่ายๆนะครับ ถ้ามันเกิด gap หรือว่า hanging man ขึ้นมา แท่งแดงจะปิดสูงกว่าราคาปิดของแท่งเขียวก่อนหน้าครับ เห็นไหมครับว่าแท่งแดงมันอยู่สูงกว่า ในเมื่อเกิด pattern ที่สองนี้ขึ้นมาแล้วครับ ให้เราดูนะครับ อย่างแรกเลยคือมันต้องมีปลายหางที่ยาวครับ จุดที่สองนะครับ ไม่สำคัญนะครับว่ามันจะปิดเต็มหรือว่าไม่เต็มนะครับ ขอแค่ให้สัดส่วนที่มันปิดแท่งเทียนอยู่ด้านบนครับ และเป็นหัวสีแดงเท่านั้น ตรงนี้แสดงถึงรูปแบบของการกลับตัวของแรงขายครับ ในเมื่อถ้ามันจะเป็นการไปต่อของแรงซื้อครับ แท่งเขียวมันต้องปิดขึ้นมาอย่างนี้ครับ มันจะไม่มีทางปิดในรูปแบบกลับตัวแบบนี้ ผมเลยอยากให้ทุกคนจำไว้เลยครับว่าในเมื่อถ้ามันเกิด hanging man นะครับ ให้ทุกคนจำไว้ง่ายครับว่าแท่งแดงมันต้องอยู่สูงกว่าแท่งเขียว มันจะไม่อยู่ต่ำกว่าแท่งเขียวเหมือนรูปแบบอย่างนี้ครับ หรือว่ารูปแบบทั่วไปประมาณนี้ ทีนี้ครับเมื่อเกิดจุดที่สองแล้ว เราจะรอแท่ง confirm ครับก็คือแท่งที่สามตรงนี้ครับจำเป็นนะครับที่จะต้องเกิดแท่งที่สามมาก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าแท่งที่สามเป็นการดีดขึ้นกลับไป แล้วปิดอยู่โซนบนนี้ได้นะครับ กลับมาเท่าแท่งแดงที่ hanging man เกิดนะครับ เราจะไม่นับตรงนี้ว่ามันเกิด pattern hanging man นะครับ เราจะนับต่อเมื่อแท่งที่สองมัน confirm แล้ว เพราะว่ามันเป็นการยืนยันของแรงเทขายแล้วครับ เมื่อเกิดแท่งที่สองแล้วครับ เราจะเข้าในแท่งที่สามครับ ซึ่งก็คือจุดตรงนี้ครับ เอส แอล เหมือนเดิมครับ ให้เราตั้งอยู่ที่ปลายไส้ด้านบนของ hanging man ครับ ราคาเข้าก็คือ หนึ่งหกห้าศูนย์ นะครับ ส่วนราคา เอส แอล ครับ หนึ่งเจ็ดศูนย์สี่ ครับ ทีนี้มาดูราคาที่มันเทลงไปสุดนะครับ ดูจากภาพแล้วผมคงไม่ต้องบอกอะไรครับ เราชนะแน่นอนอยู่แล้วครับ เพราะว่ามีการเทลงไปถึงด้านล่างนะครับ ลงไปถึงราคา หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ กว่าออนนะครับ เพราะงั้นเราไม่มีทางโดน เอส แอล แน่นอน เรา ที พี ก่อนแน่นอนครับ จากจุดนี้จะเห็นได้ชัดเลยนะครับ ในเมื่อมันเกิด pattern hangman แล้วนะครับ ดูจากแท่งแดงนี้มีการเทลงและปิดต่ำลงเรื่อยๆนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกครับ ในเมื่อเกิด pattern แบบนี้แล้ว มันมีโอกาสที่จะมีการเทขายแรงๆถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ข้อเสียของมันก็คือเหมือนที่ผมบอกไปว่ามันเกิดได้ยากครับ และไม่ค่อยเกิด ผมเลยอยากให้ทุกคนจำ pattern แบบนี้ไว้ ในเมื่อถ้ามันเกิดขึ้นมา มันจะเป็นโอกาสในการทำกำไรของเราครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะจบเท่านี้นะครับ เพราะว่าตัวอย่างเก่าๆผมย้อนให้ดูไม่ได้ครับ ก็หวังว่าทุกคนจะจำ pattern รูปแบบนี้ได้ และพอเห็นก็สามารถเอาไปใช้กันได้ครับ